ขึ้นได้ กี่นาทีสี่นาที ขึ้นได้สี่นาทีนะคะ เสร็จแล้ว
สวัสดีค่ะ ตอนนี้ยังไม่ถึง สิบเอ็ดนาฬิกาเลยนะคะ มีสัญญาณบอกว่าให้กลับด่วนนะคะ กลับด่วนกลับด่วนพี่สมรไม่สบายนะคะ ขอให้หายเร็วๆนะคะ คุณพี่ ค่ะ กลับด่วนมาสั้นน้องเบ้า ค่ะ กลับกันเด้อสั่นพุ่นนะทั้งพุ่นกระยกเราเนี่ยกลับกันเด้อกลับกันเด้อป้าพี่เฟื่องป้าไปยะหนิงป้า
อ่าลงไลฟ์
ป้าแม่มาต่อยเก็บของแล้วป้า
ลงไลฟ์ก่อนนะ
กลับด่วนค่ะกลับด่วน ป้าน้องแพม
เก็บขยะ
เก็บขยะเด้อผู้ใดทิมยั้งไว้เจ็บเด้อ เอาน้องเสือขอให้หายนะ กลับไหมวันนี้ กลับกลับอยู่บ่
ไทยอยู่ไทยนอนอยู่มุกดาหารก็ วันที่แปดนะครับ
เสือจะนอนอีกไหมเสือจะนอนอีกไหม
ป้ากินข้าวอิ่มไปล่ะ ป้ากำลังทานข้าวอยู่นะคะ ไม่รู้อิ่มหรือยังนะคะ
กลับกี่วัน เสือลาแล้วกกอก
กลับครับผม cancel cancel cancel
พี่กิมไปสั่งข้าว
เขาทำให้แล้วไหม
ขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนนะคะ ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
วันนี้มีแค่สองปากไง
ขออนุญาตลงไลฟ์นะคะ
แค่สองปาก
ขออนุญาตลงไลฟ์นะคะ เดินทางกลับเจอกันที่กกอก
ขอบคุณเด้อ
มาไม่ลง
บอกแล้วผมว่าว่ามันคือไงว่ามันสองปาก
บอกว่าสงสัยจะเร็วนะวันนี้
ผมว่ามันกลับไวอ่ะ
ก็คือ ทีพีสกินกับคุณมิยุกิสั่งข้าวเลี้ยงข้าวเที่ยงนะคะ ลุงจิมไปดำเนินการแล้วน่าจะได้ cancel นะคะ จะทันไหมวันนี้เสร็จไวนะคะ สอบพยานเพียงสองปากเท่านั้นก็เลยเสร็จไวก่อนเที่ยง ยังไม่ สิบเอ็ดนาฬิกาเลยนะคะ เพิ่ง สิบนาฬิกากว่าๆนะคะ
ให้จันหอมรอก็ได้พ่อ
ป้าก็ยังไม่รู้กินข้าวอิ่มหรือยัง
หอมอยู่คนเดียวพ่อ
ไม่รู้ว่าเขาทำหรือเปล่า โทรหาเขาหรือยัง
ยังไม่ทันหรอกแป๊บเดียวเอง
วันนี้เสร็จแล้ว
คุณทองใบค่ะ
ก็เราจะกลับแล้ว วันนี้เสร็จไปกำลังจะกลับ
พ่อจันหอมเรียกก็รอ
เก็บให้พ่อเนี่ยละเก็บขึ้นรถให้เราเนี่ยเดี๋ยวเราเอาเข้ารถเอง
สิบโมงห้าสิบวันนี้เสร็จ
ทหารนะคะ
ถึงนานหรือยังถึงนานจนไล่จนเช็ดลงแล้วลงอีก ทำไม
ไปเมื่อยหิมะมาสัน
ตอนนี้ทีมงานยูทูบเบอร์ที่มากับน้องใบบุญก็
กลับนะคะ เดินทางกลับค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งในช่องนมเปรี้ยวกกอกและน้องหนูนาพาไปดูด้วยจ้า